วิธีเลือกคู่เงินในการเทรดนะครับสามารถเลือกได้ยังไงนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยคู่เงินในการเทรดที่เพื่อนๆสามารถเทรดได้เนี่ยก็จะมีเป็นร้อยคู่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเนี่ยผมก็จะพาไปดูนะครับว่าวิธีเลือกคู่เงินในการเทรดที่เหมาะสมที่สุดนะครับกับระบบการเทรดของเพื่อนๆนะครับกับทุนของเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราจะสามารถเลือกได้ยังไงนะครับแล้วก็อย่างเนี่ยเราควรเทรดเวลาไหนดีถึงจะเหมาะสมที่สุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปรับชมในคลิปนี้กันครับสำหรับคู่เงินในปัจจุบันนะครับก็จะมีเป็นร้อยคู่เลยนะอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับซึ่งประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นคู่เงินที่แบบว่ายอดนิยมที่สุดนะครับหรือว่า major pairs นั่นเองนะครับซึ่งคู่เงินพวกนี้เนี่ยคนทั่วโลกก็จะเทรดกันอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นค่าเงินหรือว่าเป็นสกุลเงินที่คนทั้งโลกเนี่ยก็นิยมแลกเปลี่ยนซื้อขายกันอยู่แล้วนะครับก็อย่างเช่นพวกค่าเงิน USD ค่าเงินยูโรค่าเงินปอนด์ค่าเงินเยนอะไรพวกนี้ซึ่งคู่เงินพวกนี้แหละนะครับก็จะมีสภาพคล่องที่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยให้ความนิยมในการเทรดค่อนข้างมากนะครับก็จะเรียกว่า major pairs นั่นเองนะครับซึ่ง major pairs เนี่ยก็จะมีดังนี้เลยครับเนี่ย ก็จะมีอย่างเช่น EUR USD นะครับหรือว่า USD JPY หรือว่าถ้าเรียกสั้นๆก็อาจจะเป็น UJ อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น GU นะครับหรือว่าเงินสวิตเซอร์แลนด์ก็จะมีสภาพคล่องเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเงินฟรังนะครับ CHF อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เงินออสเตรเลียกับเงินนิวซีแลนด์เนี่ยก็จะเป็นค่าเงินที่คนให้ความนิยมในการเทรดเหมือนกันนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นค่าเงินที่รองลงมานะครับก็จะเรียกว่า minor pair นั่นเองนะครับซึ่งคู่เงิน minor เนี่ยก็จะเป็นคู่เงินที่คนเนี่ยให้ความนิยมเทรดรองลงมานั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีสภาพคล่องที่ไม่ได้สูงมากเท่ากับคู่เงินหลักเท่าไหร่นะครับก็อย่างเช่นพวกคู่เงิน EU อะไรพวกนี้ EU เนี่ยจะมีสภาพคล่องสูงมากนะครับเพราะว่าตลาดยุโรปเนี่ยกับตลาดอเมริกาเนี่ยคนก็นิยมซื้อขายแลกเปลี่ยนเงิน คนก็นิยมซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินกันอยู่แล้วนะครับซึ่งคู่เงิน minors เนี่ยก็จะเป็นคู่เงินอย่างเช่นคู่เงิน EUR GBP อะไรพวกนี้ซึ่งคู่เงินพวกนี้ก็จะมีสภาพคล่องไม่สูงกว่าคู่เงินพวกนี้นะครับเนี่ยคู่เงิน majors นะครับเนี่ยก็อย่างเช่นคู่เงินEUR AUD นะครับหรือว่าจะเป็น GBP CAD อะไรพวกนี้แต่มันก็จะมีคู่เงิน GBP JPY เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ให้ความนิยมเทรดคู่เงินนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนอยากทราบนะครับว่าคู่เงินอันไหนเนี่ยมันยอดนิยมเนี่ยเพื่อนๆต้องไปดู spread นะครับยิ่งถ้าคู่เงินไหนมีสภาพคล่องสูงแสดงว่า spread จะต่ำนะครับยิ่ง spread ต่ำเนี่ยแสดงว่าผู้คนเนี่ยให้ความนิยมในการเทรดคู่เงินนั้นมากนะครับนี่อย่างเช่น GBP เนี่ยคู่เงินนี้เนี่ย EUR GBP เนี่ย spread แค่ 1.2 เองแสดงว่ามันน้อยมากแสดงว่ามีคนเทรดค่อนข้างเยอะนะครับคู่เงินนี้นะครับมีสภาพคล่องค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ อย่างเช่นคู่เงินที่ผมเทรดบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็น GBP JPY นะครับ spread ก็อยู่ที่ 1.9 นะครับนี่ก็จะอยู่ใน standard นะก็จะไม่ได้สูงมากนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนคู่เงินที่ spread ต่ำๆเนี่ยอย่างเช่นพวก USD JPY EUR USD เนี่ยก็จะเป็น spread ที่ต่ำมากนะครับเพราะว่าคนให้ความนิยมเทรดเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเทรดเนี่ยต้องเลือกคู่เงินที่เป็น major เท่านั้นนะครับหรือว่าไม่ก็เป็น minor นะครับส่วนคู่เงินสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าประเภทของคู่เงินเนี่ยก็จะเรียกว่า exotic pair นั่นเองนะครับซึ่งคู่เงิน exotic เนี่ยสำหรับ broker AXI แล้วเนี่ยเขาก็จะมีคู่เงินให้เทรดอยู่ประมาณเท่านี้นะครับซึ่งจริงๆมันมีเป็นร้อยคู่เลยนะ หลายๆโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็เลือกมานะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเทรดคู่เงินไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งมัน100คู่มันก็เยอะเกินไปนะครับ ถ้าจะเอามาให้เทรดหมดเนี่ยสภาพคล่องมันอาจจะต้องดูแลค่อนข้างที่เยอะๆมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งคู่เงิน exotic ก็จะเป็นคู่เงินที่คนไม่ให้ความนิยมเทรดกันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น คู่เงินเนี้ย NOK เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคู่เงินประเทศอะไรนะครับ นี่ MXN เนี่ยเม็กซิโกแล้วผมก็ไม่แน่ใจ นี่ก็อาจจะเป็น AUD SGD เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์ออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ย ซึ่งคู่เงินที่เป็น exotic เนี่ยส่วนใหญ่ spread จะสูงมากนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดู เนี่ย spread 64.9 เลยนะครับสำหรับคู่เงิน เงินเยนกับเงินอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย นี่ spread จะสูงมากนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคู่เงิน exotic เนี่ยก็จะไม่มีใครเทรดกันทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า spread มันจะสูงนะครับ เป็นต้นทุนที่เพื่อนจะต้องจ่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเลือกคู่เงินนะครับ ซึ่งการเลือกคู่เงินแล้วนะครับ หลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างเนาะนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะต้องดูในเรื่องของ spread นะครับเป็นอย่างแรกนะครับ ซึ่งถ้าการเลือกคู่เงินเทรดเนี่ย spread สูงเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วต้องเลือกที่มีปัจจัย spread ด้วยนะครับ spread ต้องต่ำนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพฤติกรรมราคานะครับ ซึ่งแต่ละคู่เงินเนี่ยจะมีพฤติกรรมการวิ่งหรือว่านิสัยการวิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่เทรดคู่เงินแล้วลองไปเทรดทองคำเนี่ยอาจจะมีโดน SL หรือว่ามีแบบขาดทุนบ้างนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมการวิ่งของกราฟเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมเทรดทองคำนะครับ แล้วก็กับคู่เงิน GJ นะครับ ซึ่งลักษณะการวิ่งของ2อันนี้เนี่ยของ2สินทรัพย์นี้เนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับ อย่างเช่นคู่เงิน GJ เนี่ย จะมีลักษณะการวิ่งที่ค่อนข้างแบบเนี้ย นะครับ มี เป็นเทรนที่แบบว่าชัดเจนเลยนะครับ ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าจะขึ้นนะก็ทะลุแนวต้านทะลุทุกอย่างขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นนิสัยส่วนตัวของคู่เงิน GJ เลยนะครับ ส่วนทองคำเนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จะมีสวิงเยอะมากนะครับ สวิงที่ผมหมายถึงเนี่ยก็จะมีแบบว่าทิ้งปลายไส้อย่างเงี้ยเนี่ย ทิ้งปลายไส้พวกเนี้ยเนี่ยก็คือสวิงนะครับ ซึ่งลักษณะของทองคำเนี่ยจะชอบสวิงปั๊บลงไปกิน SL แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยลักษณะพฤติกรรมของทองคำจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องเลือกด้วยนะครับว่าคู่เงินไหนเนี่ย spread ต่ำก็จะดีมากเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นคู่เงิน EUR USD เนี่ย spread ต่ำมาก เพื่อนๆก็สามารถเทรดคู่เงินนี้ได้ จะได้ไม่ต้องมีต้นทุนในการเทรดที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยอย่างเช่นคู่เงินอื่นๆก็จะเป็น USD JPY เนี่ยคนก็นิยมเทรดค่อนข้างเยอะนะครับนี่มี spread อยู่ที่ 1.2 เองนะครับ ซึ่งหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยก็อาจจะ spread สูงกว่านี้นะ แต่สำหรับโบรกเกอร์ AXI เนี่ยเขาก็มี spread ค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับ อย่างเช่นทองคำล่ะ นี่ทองคำของโบรกเกอร์ AXI เนี่ยก็จะเป็น XAU USD นะครับ ซึ่ง spread เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 23 นะครับ ซึ่ง 23 เนี่ยถามว่ามันสูงไหม มันไม่ได้สูงนะครับ มันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าพอดีเลยนะครับ ไม่ได้เยอะไปไม่ได้น้อยไปนะครับ ก็อยู่ใน standard ถ้าเปรียบเทียบกับโบรกเกอร์อื่นๆนะครับ นี่ทองคำก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองเช็ค spread นะครับว่า spread เนี่ยสูงหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าสูงไปเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนมาเทรดคู่เงินอื่น หรือว่าเปลี่ยนโบรกเกอร์มาเทรดโบรกเกอร์อื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปอย่างที่ผมกล่าวไปเนี่ยอย่างที่ 2 ก็จะเป็นนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของราคาใช่ไหมครับ ผมคิดว่า ระบบการเทรดของเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะบางคนอาจจะเทรดสั้นนะครับบางคนอาจจะเทรดยาวนะครับเทรดสั้นก็จะเป็น scalping นะครับการเก็บ scalping เนี่ยก็จะเป็นการเทรดที่เก็บจุดค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ200จุด300จุดพวกนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยการเทรดคู่เงินต้องเป็นคู่เงินที่วิ่งค่อนข้างเร็ววิ่งค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่ามีแรงของกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างเช่นคู่เงินทองคำเนี่ยเหมาะกับการเทรด scalping มากๆนะครับซึ่งคู่เงินทองคำเนี่ย มันจะเป็นสินทรัพย์ที่วิ่งค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ให้กำไรเพื่อนๆได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งการเทรด scalping เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเก็บจุดได้น้อยๆนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอ ลองตีเส้นระบบของผมดูก่อนครับว่าถ้าเราอยากจะเทรด scalping บนทองคำเนี่ยเรามีโอกาสเก็บจุดได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ระบบที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นระบบเทรด scalping โดยการใช้แท่งเทียนเป็นหลักนะครับซึ่งตัวแท่งเทียนเนี่ยผมก็จะตีเส้นเหมือนดังในนี้แหละเนี่ยเหมือนดังวิดีโอนี้เลยนะครับนี่ผมก็จะตีเส้น2เส้นประกบทั้งปลายไส้ด้านล่างแล้วก็ปลายไส้ด้านบนนะครับของแท่งเทียนก่อนหน้านะครับซึ่งผมก็จะเข้าไปดูใน time frame เล็กกว่าเดิม อะไรพวกเนี้ย แล้วผมก็จะตีเส้นไปอีกสมมติว่าผมจะ buy ใช่ไหม นะครับเนี่ยก็จะเป็นแนวต้านนะครับผมก็จะ buy ผมก็ต้อง buy บริเวณเส้นด้านล่างนี้นะครับผมจะลองไปดู time frame M15 จะลองให้ดูนะครับว่าการเทรด scalping เนี่ยเราสามารถเก็บจุดได้เลยไหมนะครับสามารถแบบว่าเก็บจุดสั้นๆเนี่ยมันจะสามารถวิ่งแบบว่าไปกิน TP เราได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยไหมนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างวิ่งเร็วมากนะครับซึ่งถ้าเพื่อนเข้าจุดที่มันแม่นจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเก็บกำไรได้อย่างแบบว่าใช้เวลาเพียงสั้นๆเลยนะครับนี่สมมติว่าผมจะ buy เส้นด้านล่างเนี่ย นะครับสมมติว่ากราฟมันวิ่งลงมาแตะแล้วตรงโซนเนี้ย ผมจะลอง เนี่ยวิ่งมาแตะแล้วกราฟมันก็ปรับตัวขึ้นไปอีก นะครับเนี่ยกลับมาเป็นแท่งสีเขียวนี้แล้วกราฟเนี่ยมันกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือแท่งนี้เลยเนี่ยที่มันทิ้งไส้ลงมาเนี่ย ทิ้งไส้เลยเนี่ยผมก็จะเข้า buy ตรงไอ้แท่งนี้แหละนะครับผมก็จะเข้า buy ขึ้นไป ซึ่งการเก็บจุดเนี่ยผมสามารถไปเก็บด้านบนได้นะครับก็คือเส้นแนวต้านด้านบนนะครับ ซึ่งผมสามารถเก็บจุดได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองมาวัดดูกันสมมติว่าผมเข้าราคาตรงนี้นะครับผมก็จะเก็บจุดไป300จุด นะครับ200ถึง300จุดประมาณนั้นนะครับสำหรับทองคำเนี่ยนี่ผมสามารถเก็บได้พอดีเลยนะกำไรพอดีเลยนะครับเนี่ย นี่ประมาณ200จุดพอดีนะถ้าเพื่อนเห็นตัวเลขนะครับนี่ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเก็บจุดได้แล้วนะครับถามว่าเวลาในการเก็บจุดล่ะมันเท่าไหร่ผมจะลองใช้เครื่องมือนี้ดูนะครับนี่ผมเข้าตรงนี้ นี่15เองประมาณ15นาทีเองนะครับเนี่ย15ถึง30นาทีเองผมสามารถเก็บกำไรได้แล้วนะครับเนี่ยทองคำเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมราคาหรือว่าลักษณะนิสัยการวิ่งของมันเนี่ยจะมีการวิ่งการขึ้นการลงของราคาที่ค่อนข้างที่จะไวมากนะครับนี่ผมสามารถทำกำไรไปแล้ว โดยใช้เวลาแค่30นาทีเองนะครับซึ่งการเก็บ scalping เนี่ยก็จะเหมาะกับคู่เงินทองคำนี่แหละนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคู่เงิน GJ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนี่คู่เงิน GJ เนี่ย ถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ยมันจะเป็นคู่เงินที่ ค่อนข้างที่จะมีเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับ เนี่ยถ้าจะขึ้นก็ขึ้นไปเลยนะครับเนี่ยขึ้นทะลุแนวต้านเนี่ยทะลุแนวต้านเนี่ยขึ้นไปเลยเนี่ยมันจะเป็นพฤติกรรมการวิ่งเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบว่ามีเทรนด์ที่ชัดเจนมากนะครับใครอยาก sell เนี่ยห้ามไปเทรดสวนเทรนนะครับสมมติว่าใครจะเทรดสวนเทรนในคู่เงิน GJ เนี่ยเพื่อนๆต้องดูดีๆเลยนะครับเพราะว่าพฤติกรรมการวิ่งของไอ้คู่เงินนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะมีเทรนด์ที่ชัดเจนมากนะครับซึ่งถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติว่าถ้ามันลงเนี่ย มาตรงโซนแนวรับนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองวาดให้ดู เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับนะครับเนี่ยพวกทิ้งไส้เยอะๆเนี่ยทิ้งไส้อันนี้ก็ทิ้งไส้ทิ้งไส้สมมติว่าราคามันจะลงมาตรงโซนเนี้ยผมอยากจะ buy ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่อันนี้เป็นโซนแนวรับนะครับผมอยากจะ buy ตรงโซนเนี้ย มันไม่ได้ขึ้นไปนะมันทะลุแบบทะลุลงมาเลยนะทะลุแบบว่าแนวรับตรงโซนนี้ก็ทะลุ ตรงนี้ก็ทะลุเหมือนกันเนี่ย ทะลุหมดเลยนะครับเนี่ยมันทะลุลงมาหมดเลย นี่ลักษณะการวิ่งของ GJ เนี่ยจะเป็นคู่เงินที่ค่อนข้างที่จะขึ้นก็ขึ้นไปเลยจะลงก็ลงไปเลยแบบเนี้ย เนี่ยผมว่า เนี่ยสมมติว่าผมจะ buy ตามแนวรับพวกเนี้ย อันนี้ผมโดน SL ไปแล้วนะถ้าผมจะ buy เนี่ย buy ขึ้นไปเนี่ยผมโดน SL ไปแล้วเพราะว่าดูเนี่ยมันสวิงแบบว่า ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับเนี่ยผมตั้ง pending buy ไว้ตรงนี้อีก ผมก็โดน SL แล้วนะ เนี่ยเพราะว่าปลายไส้เนี่ยถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ย นี่แหละครับพฤติกรรมการวิ่งของคู่เงิน GJ เนี่ย จะเป็นคู่เงินที่วิ่งค่อนข้างที่จะมีเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับมันก็จะเหมาะกับการเทรด scalping นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเทรด scalping เนี่ยก็ลองเทรดคู่เงิน GJ ดูได้นะครับซึ่งก็ใช้ระบบนี้แหละ เนี่ยเก็บแบบว่าเก็บกำไรสั้นๆนะครับก็ 200-300 จุดก็สามารถทำได้แล้วนะครับหรือว่าการเทรดเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณไม่ถึง 1 ชั่วโมง แบบว่า 2 ชั่วโมงก็สามารถเทรดได้แล้วนะครับใครเทรด scalping หรือว่าระยะสั้นเนี่ยลองไปดูคู่เงิน GJ กับทองคำนะครับลักษณะนิสัยเนี่ยจะมีค่อนข้างที่จะชัดเจนนั่นเองนะครับเหมาะกับการเทรดสั้นมากนะครับต่อไปสำหรับเพื่อนๆที่เทรดระยะยาวล่ะมันก็จะมีระบบเทรดระยะสั้นก็ระยะยาวใช่ไหมครับซึ่งเพื่อนๆที่เทรดระยะยาวเนี่ยก็อาจจะเป็นระบบที่อาจจะต้องแบบว่าถือออเดอร์ที่จะค่อนข้างนานนะครับและคู่เงินเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคู่เงินที่เราสามารถแบบว่าวิเคราะห์เทรนด์หรือว่าแนวโน้มได้ชัดเจนด้วยนะครับซึ่งการขึ้นครั้งหนึ่งของกราฟเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับเพื่อที่เราจะถือออเดอร์ได้ค่อนข้างนานนั่นเองนะครับซึ่งคู่เงินหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะลองให้เพื่อนๆไปดูก็คือคู่เงิน EU นะครับหรือว่าคู่เงิน UJ นั่นเองนะครับ เนี่ยคู่เงิน UJ เนี่ยมันสามารถถือระยะยาวได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเทรนด์การขึ้นของราคาเนี่ยถ้าจะขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานมากเลยนะครับก็อาจจะเป็น2เดือน3เดือนเลยนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เทรดระบบแบบว่าระยะยาวเนี่ยก็สามารถเทรดคู่เงินนี้ได้นะครับ มันก็จะสามารถถือออเดอร์แบบว่าระยะยาวได้นั่นเองนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนสังเกตจากคู่เงินUJ เนี่ย เพื่อนๆลองดูกราฟเนี่ยเทรนด์เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากนะครับเนี่ยจุดเริ่มต้นของขาขึ้นนะก็คืออยู่บริเวณโซนนี้นะครับก็คือประมาณปี 2021 นะครับช่วงต้นปี 2021 ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย กราฟมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ในช่วงโควิดนะครับเนี่ย ขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โห ใช้ระยะเวลาไปยันจุดสูงสุดก็คือจุดตรงโซนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ช่วงเดือนตุลาปี 2022 นะครับซึ่งระยะการขึ้นของเทรนด์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 ปีเลยนะ เนี่ยมันเลยสามารถถือระยะยาวได้นะครับถ้าใครสามารถ กด buy ได้เนี่ยตรงโซนบริเวณเนี้ยและสามารถถือออเดอร์ไปเนี่ยแบบว่าปี 2 ปีเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเหมาะสมในการเทรดระยะยาวค่อนข้างมากเลยนะครับส่วนอีกคู่เงินหนึ่งก็จะเป็นคู่เงิน EU นะครับนี่คู่เงิน EU เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นเทรนด์ถ้าขึ้นมันก็ขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ยก็จะเป็นช่วงขาลงอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยก็จะเป็นช่วงต้นปี 2021 เนาะนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆจนถึงปีณปัจจุบันเนี่ย อันนี้ก็คือในช่วงนี้นะครับที่ราคาต่ำสุดก็จะเป็นช่วง เดือนแบบว่าเดือนกันยาปี 2022 นะครับซึ่งระยะปีหนึ่งเลยที่กราฟเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยกราฟก็ยังขึ้นมาอยู่นะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เลยนะครับเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาตุลาแล้ว จนถึงณปัจจุบันเนี่ย เดือนพฤษภานะครับหรือว่าเดือนเมษาเนี่ยกราฟก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นการขึ้นการลงของกราฟที่มีแนวโน้มที่จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับจนกว่าจะกลับตัวเป็นเทรนตรงข้ามนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหน sell มาเนี่ยเพื่อนๆสามารถถือออเดอร์ได้ยาวๆเลยนะอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้ก็จะกลับตัวแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดซื้อไปแล้วถือออเดอร์ได้ค่อนข้างที่จะมีเวลาในการถือกำไรค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นลักษณะนิสัยหรือว่าพฤติกรรมการวิ่งของกราฟนั้นๆหรือว่าคู่เงินนั้นๆนะครับซึ่งมันก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับบางคู่เนี่ยก็จะเหมาะกับการเทรดสั้นนะครับบางคู่ก็จะเหมาะกับการเทรดยาวนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับว่าระบบของเพื่อนๆเนี่ยมันเหมาะกับคู่เงินไหนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราเลือกลักษณะนิสัยหรือว่าพฤติกรรมการวิ่งของราคาแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกนะครับว่าคู่เงินไหนมันเปิดเวลาเท่าไหร่นั่นเองนะครับหรือว่าตลาดยุโรปตลาดอเมริกาตลาดออสเตรเลียตลาดเอเชียอะไรพวกนี้มันเปิดเวลาไหนนะครับซึ่งถามว่ามันสำคัญยังไงนะครับเพราะว่า เวลาเราจะเทรดใช่ไหมครับเราก็ต้องเทรดตอนตลาดเปิดจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเราเทรดเดอร์เนี่ยก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเริ่มเทรดนั่นเองนะครับซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ volume ค่อนข้างเยอะนะครับสภาพคล่องสูงกราฟวิ่งดีนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนไปเทรดตอนตลาดปิดเนี่ยสมมติว่าเทรดคู่เงิน EU เงี้ยไปเทรดช่วงเช้าเงี้ยช่วงแบบว่า6โมง7โมงเนี่ยซึ่ง2ตลาดนี้มันปิดอยู่นะครับ volume จะค่อนข้างน้อยจะเก็บกำไรได้ยากนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆต้องเลือกเทรดเวลาให้ดีนะครับซึ่งการเทรดเนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกตามคู่เงินที่เพื่อนๆเทรดนะแล้วก็ต้องเลือกตามตลาดในช่วงนั้นเนี่ยมันเปิดด้วยนะครับอย่างเช่น ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3นะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็น1ทุ่มนะครับ19จนถึงตี 3นะครับก็จะเป็นช่วงตลาดของอเมริกานั่นเองนะครับก็จะเปิดช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนคู่เงิน EU นะครับพวกEUR อะไรพวกนี้หรือว่าตลาดยุโรปเนี่ยก็จะเปิดช่วงบ่าย2นะครับจนถึงประมาณ4ทุ่ม นี่ ก็คือเลข14จนถึง22นะครับก็นี่จะเป็นเวลาช่วงของตลาดยุโรปนั่นเองนะครับส่วนช่วงตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็น ตลาดโตเกียวก็คือตลาดเอเชียนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเปิดช่วง6โมง จนถึงประมาณบ่าย2นะครับนี่ก็จะเป็นตลาดเอเชียนั่นเองนะครับต่อไปซิดนีย์ล่ะคู่เงิน AUD นะครับก็จะเปิดช่วงประมาณตี 5นะครับ นี่สีเขียวนะซิดนีย์นะครับจะเปิดช่วงตี 5จนถึงบ่ายโมงตรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เทรดแบบว่า AUD อะไรพวกนี้หรือว่า JPY เนี่ยก็สามารถเทรดช่วงเช้าได้นะครับเริ่มได้ตั้งแต่ตี 5จนถึงประมาณเที่ยงๆเลยครับก็จะเป็น ถ้าเทรดคู่เงินเอเชียนะก็จะมีสภาพคล่องที่สูงค่อนข้างมากเลยนะครับซึ่งใครเทรดช่วงนี้เนี่ยก็จะต้องเทรดคู่เงินเอเชียนั่นเองนะครับอย่างเช่น AUD JPY NZD อะไรพวกนี้นะครับ3คู่เงินนี้เนี่ยก็จะเป็น3คู่เงินที่ยอดนิยมนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเทรดช่วงเช้าได้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถดูในเว็บไซต์ investing.com ได้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเวลาการเปิดปิดของตลาดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับซึ่ง วันวันหนึ่งเนี่ยถามว่าการขึ้นการลงของกราฟเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราจะเทรด buy หรือเทรด sell ดีนะครับแบบไหนมันได้เปรียบกว่ากันนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับโมเมนตัมนั่นเองนะครับซึ่งโมเมนตัมเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกคู่เงินต่างๆว่ามันแข็งค่าหรือว่าอ่อนค่าไหมนั่นเองนะครับสมมติว่าวันนี้เนี่ยค่าเงิน USD แข็งค่ามากเลยนะครับสมมติว่าวันนี้ค่าเงิน JPY แข็งค่าหรือว่าอ่อนค่ามากพวกเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรเทรดหน้า buy หรือหน้า sell ดีนะครับสมมติว่าผมเทรดคู่เงิน GBP JPY เงี้ย วันนี้นะครับวันนี้ค่าเงิน GBP เนี่ยแข็งค่ามากเลยเฮ้ยเราควรจะเทรด buy หรือเทรด sell ดีนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ finviz.com นะครับนี่ก็จะเป็นเว็บไซต์อันนี้เลยนะครับนี่เพื่อนสังเกตตารางด้านล่างเนี่ย มันก็จะบ่งบอกในเรื่องของค่าเงินแข็งค่าและก็อ่อนค่าวันวันนั้นนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ต้อง ดูที่ค่าเงิน USD เป็นหลักนะครับนี่ก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ สมมติว่าผมเทรดคู่เงินGBP USD นะครับผมก็ต้องดูว่า ค่าเงิน USD เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันเป็นคู่เงินหลักนะครับเพื่อนๆต้องเปรียบเทียบกับค่าเงิน USD นะครับสมมติว่าผมเทรด GU เงี้ยผมก็จะมาดูที่ GBP นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยณวันนี้นะครับคู่เงิน GBP เนี่ยอ่อนค่ากว่าค่าเงิน USD อยู่ที่ 0.01% นะครับหรือว่าติดลบนั่นแหละครับซึ่งผมก็ต้องเทรดหน้า sell เป็นหลักนั่นเองนะครับเพราะว่า GBP USD นะครับซึ่งค่าเงิน USD เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆดูจากเดี๋ยวผมจะให้ดู GBP USD ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลอง หาก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็นคู่เงิน GBP USD นะครับสมมติว่าวันนี้นะครับวันนี้ที่ผมดูจากกราฟอันนี้ คู่เงิน GBP เนี่ยอ่อนค่ากว่าค่าเงิน USD อยู่ที่ประมาณ 0.02% นะครับดังนั้นแล้วเราควรเทรดหน้า sell นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับสมมติว่า GBP เนี่ย มันอ่อนค่ากว่าค่าเงิน USD อยู่ที่ 0.02% นะครับแสดงว่าคู่เงิน USD เนี่ยมันแข็งค่านะครับน้ำหนักหรือว่าความแข็งค่าเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักของค่าเงิน USD เนี่ยมันแบบว่าตกลงนั่นเองครับเนี่ยมันก็จะเป็นกราฟขาลงแบบนี้ นี่นะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มันก็จะลงเป็นทิศทางลงนะ มันก็จะแบบว่าเหมือนน้ำหนักอะสมมติว่าอันนี้เป็นคู่เงิน GBP ใช่ไหมครับ นี่คู่เงิน GBP อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นค่าเงิน USD อยู่ฝั่งนี้นะครับ สมมติว่า GBP มันอ่อนค่า แสดงว่าค่าเงิน USD เนี่ยมันแข็งค่านั่นเอง กราฟเนี่ยก็จะหักลงมาแบบนี้ กราฟก็จะเป็นเทรนขาลงแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งทิศทางในการเทรดเราก็ต้องเทรดขาลงแบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ย เทรดลงไปแบบนี้ในวันนั้นนะครับ แต่ถ้าดูระยะเทรนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก volume เนี่ย volume ไม่ได้เยอะเลยนะ วันนี้ volume น้อยมากนะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.02% เองนะครับ แต่โดยปกติเนี่ยกราฟเนี่ย มันจะแบบว่า 0.4 มั่ง 0.5 มั่งนะครับ แต่ถ้าวันนี้ที่ผมอัดวิดีโอเนี่ย volume จะค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับ สมมติว่าใครเทรดคู่เงินที่แบบว่า NZD USD ล่ะ เนี่ยพวกเนี้ย NZD เนี่ยแข็งค่ากว่าค่าเงิน USD อยู่ที่ประมาณ 0.1% นะครับ แสดงว่าเราก็ต้องเทรดหน้า buy กับคู่เงิน NZD นั่นเองนะครับ นี่เพื่อนก็สามารถเช็คโมเมนตัมได้นะครับว่าในวันวันนั้นเนี่ยเราควรเทรดค่าเงินแบบว่าไปในทิศทางไหนเป็นหลักนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่เทรดคู่เงิน scalping นะ ใครที่แบบว่ามีระบบเทรด scalping เก็บสั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเหมาะสมมากๆนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่าวันไหนเราควรเทรดหน้า buy ดี หรือว่าควรเทรดหน้า sell ดีนะครับ มันก็จะแบบว่าได้เปรียบด้วยนะครับ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเราเทรดตามเทรนด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเช็คพวกค่าเงินต่างๆ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ นี่ส่วนใครเทรดระยะยาวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเพื่อนก็กดมาที่ future นะครับ แล้วก็เลือก currency นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถดูค่าเงินนะครับ ความแข็งค่าอ่อนค่าของค่าเงินได้นะครับ มันนี้ก็จะเป็นต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเทรดระยะยาวเนี่ย สมมติว่าเราเทรดคู่เงิน EUR กับ USD เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องไปดูทิศทางนะครับว่าเทรนของ USD เนี่ย มันเป็นขาลงใช่ไหมครับ ถ้าดูจากตาเปล่าตรงนี้เนาะ เนี่ยเป็นเทรนขาลงแสดงว่าคู่เงินค่าเงิน USD เนี่ยมันอ่อนค่านั่นเองนะครับ ส่วนคู่เงินค่าเงิน EUR เนี่ย มันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย นี่เทรนขาขึ้นมาอย่างนี้เลย แสดงว่าเราควรเทรดหน้า buy เป็นหลักนะครับสำหรับคู่เงิน EUR USD นั่นเองนะครับ ถ้าระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูตรงค่าเงินตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นความแข็งค่าและก็อ่อนค่าของค่าเงินนั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเทรดคู่เงิน AUD JPY เงี้ย AUD เนี่ยถ้าเพื่อนๆจากดูจากกราฟเนี่ยมันเป็น sideway นะครับ นี่ไปเป็น sideway อย่างนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนสังเกตดูอีกทีหนึงเดี๋ยวผมลองซูมให้ดู นะครับ เนี่ยถ้าผมซูมให้ดูเนี่ยคู่เงิน AUD เนี่ยมันเป็น sideway ใช่ไหมครับเนี่ย sideway แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไปชนแนวต้านตรงนี้แล้ว แสดงว่ากราฟเนี่ยมันจะลงมาแน่เลย นะครับ แสดงว่าค่าเงิน AUD เนี่ยมันจะอ่อนค่าในไม่ช้านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครเทรด AUD JPY เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองไปดูนะครับJPY ก็ไปเทรนขาลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ แสดงว่าณปัจจุบันเนี่ยกราฟเนี่ยเริ่มเป็นแท่งสีเขียวแล้วนะครับเนี่ย นี่แท่งสีเขียวนะครับ แล้วกราฟของ AUD เนี่ยมันกำลังอ่อนค่าพอดีเลยกำลังจะแบบว่าเป็นเทรนขาลงนะตอนนี้เลยเนี่ยครับเนี่ยเพราะว่ามันชนแนวต้านนะครับ แสดงว่าค่าเงิน AUD กำลังจะอ่อนค่า ค่าเงิน JPY กำลังแข็งค่า แสดงว่าเราควรเทรดหน้า sell กับคู่เงิน AUD JPY นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเทรน daily เนาะ มันก็จะเป็นระยะต่อวันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถถือออเดอร์นี้ได้เป็นวันเลยนะครับ ใครเทรดระยะยาวเนี่ย ก็สามารถใช้กราฟตรงนี้ในการประกอบการวิเคราะห์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถใช้กราฟพวกนี้นะครับไปประกอบการเทรดได้นะครับ นี่ก็จะเป็นกราฟของคู่เงินต่างๆเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนเทรดคู่เงินไหนก็ต้องลองดูนะครับว่าคู่เงินในวันนั้นเนี่ย หรือว่าทิศทางของเทรนด์หรือว่าลักษณะแนวโน้มของกราฟเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเทรดระยะยาวกับคู่เงินนั้นได้เลยนะครับ อีกคู่เงินหนึ่งก็จะเป็นคู่เงินNZD นะครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดู กราฟเนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้นหมดเลยเนี่ย แสดงว่าช่วงนี้เนี่ยคู่เงิน NZD เนี่ยมันแข็งค่ามากนะครับ ซึ่งถ้าใครเทรดแบบว่าสมมติว่า NZD USD พวกนี้เพื่อนๆต้องเทรดหน้า buy นะ เนี่ยค่าเงินของ USD เนี่ยอ่อนค่านะครับ ส่วน NZD เนี่ยแข็งค่า ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเทรดหน้า buy สำหรับคู่เงิน NZD USD นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเทรดคู่เงินไหนก็ลองไปดูพฤติกรรมกราฟนะครับ อย่างแรกเลยไปดูพฤติกรรมกราฟ แล้วก็ไปดู spread ด้วยนะครับ ซึ่ง spread เนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลดต้นทุนในการเทรดเนี่ยต้องเลือกคู่เงินที่ spread ต่ำนั่นเองนะครับ ไม่ควรไปเทรดพวก exotic นะ คู่เงินที่มันแบบแปลกประหลาดเงี้ย คู่เงินเนเธอร์แลนด์หรือว่าคู่เงินไซปรัสหรือว่าคู่เงินอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยเพื่อนๆต้องไม่ต้องมาเทรดนะครับ มันจะมี spread ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ มันก็จะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนเทรดระบบสั้น ลองไปดูคู่เงินพวกทองคำนะครับ แล้วก็คู่เงิน GJ นะครับ มันก็จะมีลักษณะการวิ่งที่แบบว่าเก็บจุดได้เร็วนะครับ กราฟเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับการเทรดสั้นมากๆนะครับ ส่วนระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปดูพวกคู่เงิน EU หรือว่า UJ แล้วพวกนี้มันก็จะเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลงทุนระยะยาว ก็เลือกคู่เงินที่เหมาะสมในการเทรดระยะยาวด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีลักษณะการเทรดแบบไหนเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเลือกคู่เงินให้ตรงตามลักษณะระบบเทรดของเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามหรือว่าเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ